วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันเสาร์ขึ้น สี่ ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเสงค่ะ สีมงคลวันนี้ ถ้าใครที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของการงาน ต้องการพลังในการทำงาน หรือใครที่ทำงานด้านการค้าขาย วันนี้ใช้เป็นสีม่วงหรือว่าสีดำนะคะ ส่วนคนที่ต้องการโชคลาภเงินทอง ใช้สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ สีพิงโก หรือว่าสีลายๆ พวกสีลายสก๊อตได้ค่ะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้คือสีเขียว ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดแชร์ และกดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ